แกอย่าเพิ่งไป เพราะว่าแก ไม่ต้องรีบ เอ้ยฉันอะไร โอ้สวยงามจะวิวธรรมชาติเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องใส่ไอ้ที่ ขากล้องเพื่อนๆเพราะว่าขากล้องมันจะไม่สั่น รูปภาพมันจะสวยเพื่อนๆบางทีมันก็จะมีเสียงเพลง ติดลิขสิทธิ์เขาเด้อเพื่อนๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่พูดเสียงดังแล้วก็เสียงกบ เสียงเพลง เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ ไปลบออกแล้วมันก็จะยุ่งยากเพื่อนๆ ก็เลยพูดให้มันเสียงดัง กบ เสียงเพลงเพื่อนๆ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เว้า เสียงบ่ดีเสียงกบใส่โทรศัพท์เพื่อนๆ เพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตหลายติดลิขสิทธิ์นะ ช่วงเย็นๆจังซี่เพิ่นสิเปิดเพลงพี่น้อง คันตามเขาตามหยังนี่เพิ่นบ่เปิดเด้ ช่วงนี้เพิ่นสิเปิดเสียงเพลงเสียงหยัง เฮาต้องเว้ากบ เสียงเพลงเพิ่นแหมพี่น้องเพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังพี่น้องข่อยก็เลยเว้าให้เสียงดังๆพี่น้อง วิวก็สวยๆพี่น้องตอนนี้วิวงามๆพี่น้อง สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ สวยมากเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่พระตำหนักนะเพื่อนๆ วิวสวยงามมากเพื่อนๆเสียงเพลงก็จะ เข้าแทรกซ้อนนะเพื่อนๆเราก็จะพูดเสียงดังๆหน่อยนึงนะเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเพราะว่ามันเสียงดังเพราะว่าเสียงเพลงเขาเปิดเสียงเพลงเพิ่นเปิดพี่น้องก็เลยเบาเสียงดัง หลายๆเพราะว่าคันมันติดลิขสิทธิ์แล้ว มันเอาลงบ่ได้พี่น้องเสียดายคลิป มันบรรยากาศสวยงามพี่น้อง พาชมดู พระตำหนัก ซอย 5นะเพื่อนๆ สวยงามจ้าเพื่อนๆ ซ้ำนี่ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าเจอกันวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบายเพื่อนๆ